สวัสดีค่ะ แหลมเจี๊ยบจิตที่นันหนังสือพิธีกรรมโบราณนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับคอร์สเรียนคอร์สเรียนหนึ่งค่ะ ที่เจี๊ยบมีโอกาสได้ไป เรียนมานะคะ ไปเอาความรู้เด็ดๆมา สาม วันเต็มๆ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนจะไปฟังค่ะ กดติดตามและกดหัวใจให้กับเจี๊ยบก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะ ประสบการณ์ที่เจี๊ยบได้รับนะคะ จากท่านอาจารย์ ชาญตะการตะการศิลป์นะคะ ท่านเนี่ยค่ะเป็นครูเป็นกูรู เป็นนักพูดและเป็นวิทยากรมืออาชีพและระดับโลกมากๆจริงๆนะคะ ประสบการณ์เวทีของท่านอาจารย์ ประสบการณ์การช่วยเหลือคนเนี่ยนะคะ นับแสนนะคะ นับแสนนับล้าน เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยชน์ที่เจี๊ยบได้รับมาเจี๊ยบอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า สิ่งที่เจี๊ยบได้รับจากคอร์สนี้นั่นคือไม่ใช่แค่เทคนิคการพูดการสื่อสาร การเล่าเรื่องอะนะคะ แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แบบมีระบบมีหลักมีการนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น อาจารย์นะคะมีการปรับวิธีคิดเปลี่ยน mindset ของเราใหม่หมดเลยจาก mindset ที่เอ่อ mindset แบบคนจน คนคนล้มเหลวนะคะ อาจารย์ปรับใหม่หมดเลย เป็น process เป็นกระบวนการที่ ทำให้เรามีวิธีคิดแบบเศรษฐี วิธีคิดแบบ คนรวย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนเราเนี่ยจะพูดได้ จะพูดให้เป็น จะพูดให้เก่งได้เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อยๆนะคะ มันต้อง รู้ด้วยว่าสิ่งที่พูดอะค่ะ มีประโยชน์ มีคุณค่ากับคนที่ฟังหรือไม่ พูดอย่างไรให้คนฟังสนใจนะคะ พูดอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ คือให้ได้ผลลัพธ์ นั่นก็คือพูดแล้วเห็นเงินนะคะ พูดแล้วได้เงิน เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เก่งสามารถฝึกฝนเรียนรู้ได้ และในห้องเรียนนะคะ เราจะได้มิตรภาพดีๆ และนอกจากนั้นเราสามารถฝึกฝนนะ ลงมือทำจริงในคลาสเรียนนะคะ อาจารย์จะให้เราฝึกพูด จริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎีและกลับมาแล้วแบบทำอะไรไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นคือถ้าจะเก่งก็เก่งจากห้องเรียนมาเลย ออกมาแล้วคือพูดเป็นเลยนะคะ สามารถสร้างรายได้ สามารถดำเนินธุรกิจของตัวเองนะคะ สามารถสร้างคอร์สเรียนได้ อันนี้ค่ะ คือการพูดที่ มีประสิทธิภาพและเป็นคอร์สที่เปลี่ยนเราให้เป็นนักพูดมืออาชีพมากขึ้น และจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะ ที่นี่นะคะ ไม่ใช่แค่แบบสอนแล้วปล่อยนักเรียนนะคะ มีทีมงานคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา ถ้าใครนะคะอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนพูดเก่งพูดเป็นนำเสนอเป็นนะคะ ติดต่อมาค่ะ เจ โอ โอ เจ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด